สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็สวัสดีไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพี่คุณป้าคุณตาคุณยายนะครับทุกท่านเลยนะฮะไม่รู้ว่าตายายได้ดูกันอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> มีแรงหายใจก็บุญแล้วนะเอาละครับก็สำหรับในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองที่มีแต่หำของเรานะครับนะหำเป็นแท่งอุตสาอุทาหรณ์ของเรานะฮะเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Spore นะครับกับยุคสร้างเมืองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างเมืองแล้วก็ยึดครองแผ่นดินของโลกใบนี้กันต่อนะครับเอานะสำหรับใน part ที่แล้วนี้เราไปถล่มเมืองกันมาสองหรือสามเมืองกันเอ่ยจำไม่ได้แล้วนะฮะเราจะมาอ่าทำตามคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ เจ้าเมืองนี้เป็นเมืองใครเอ่ย เป็นเมืองใครก็ไม่รู้นะฮะรู้สึกว่ายังเหลือรอดอยู่นะครับ อ่ากดผิด ตรงนี้เป็นเมืองเรานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังมันว่ะ นี่คุณผู้ชมบอกว่าอย่าลืมสร้างป้อมปืนไว้เยอะๆนะพี่ จัดไป หนึ่งป้อม สั่งยิงเลยได้ไหมหรือว่ามันต้องมาทำร้ายเราก่อนถึงจะยิง น่าจะต้องทำร้ายเราก่อนนะครับ แล้วคุณผู้ชมบอกผมว่าอย่าลืมสร้างพวกอ่า entertainer ไว้ด้วยสถานบันเทิงนะจะทำให้แบบ อ่าเราเพิ่มค่าความสุขของเมืองนั่นเอง โอเครับทราบ ชึบอันนี้ลดความสุขนะ จัดไป ความสุขมีสี่อันนะฮะ ซึ่งถ้ามีความสุขมากๆเนี่ยก็จะทำให้เมืองนั้น happy นะครับแล้วก็สร้างรายได้ได้ค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เราก็ไม่ทราบอืมอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็บ้านเนาะ ชึบ น่ตรงนี้ก็สร้างสถานบันเทิงบาร์ อืมโอเคเต็มห้าดาวเลยนะ เงินเรามีหมื่นสี่นะครับเพียบ มีอยู่อื้อเลยเดี๋ยวสร้างรถมาเพิ่มกัน ทีนี้เราจะต้องทำอะไรเอ่ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่คืออะไร คือเปิดโปรเจคเตอร์สร้างนี้ขึ้นมาเหรอโอ้โหแบบให้ดูเหมือนมังกรมาบุกใช่ไหม แล้วเผ่านี้เป็นเผ่าใครเนี่ยเผ่าสีเหลืองนะฮะ แล้วนี่เป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ คุณผู้ชมบอกว่าต้องไปยึดให้หมด ซึ่งตอนนี้เราก็ยึดกันหมดเกาะแล้วนะ นี่เหลือตรงนี้นะฮะ หรือว่าเราต้องสร้างเรือไปเอ่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มี standard aggressive โอเค รถเรามาหมดละ เอ๊ งั้นมาบุกของเมืองนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เมืองนี้นี่เหลือรอด ป๊าบ จัดไป ถล่มไม่หมด แบมแบมแบม แบมแบมแบม ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ น่าไอเมืองเห็ดลานะครับเฮ้ยใครมีป้อมปืนมีป้อมปืน เอาล่ะตอนนี้นะครับ สิ่งที่โชว์อยู่ทางซ้ายมือจะบอกให้เรารู้ว่าใครเป็นมิตรหรือใครเป็น อ่าเพื่อนโอเครับทราบ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยป้อมป้อมยิงแรงป้อมยิงแรงเนอะลบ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  ลุมลุมลุม อ่าความเป็นหมาหมู่ เรียกเรือมาก่อนนะครับอ่าโอ้ยป้อมปืนนี่ยิงแรงมากเลยนะ โอเคแบม จัดการบ้านมัน อ่าอีรถใครเอานี่มาไงดิ โอ้ยโอ้โหนี่มันลอย เอาไอ้แดงเอาไอ้แดง อืมแบม เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ลูกกระสุนมันติดตามเลยนะ <laughs> มีเลี้ยวโค้งมาโดนด้วย จัดไป ป๊าบ เรือเราอยู่ไหนเนี่ย เรืออยู่นี่ เรือเรามาแล้วบืนมันมา นี่ ถล่มมันให้หมดเลย ประชาชนมันแบบแตกตื่นชิบหายแล้วพวกคุณจะอยู่ยังไงวันนี้โอ้ยนี่มันรัฐประหาร อ่าโอ้โหนี่เป็นการ เกิดรัฐประหารนะฮะของพลเมืองของมันนะครับพลเอกประหยัด นะจันทร์อังคาร <laughs> ประหยัดจันทร์อังคารนะฮะ แม่อันนี้อันนี้ล้อเล่นนะครับอันนี้โจ๊กๆนะฮะเห็นมีคนตั้งชื่อนี้นะครับ เอาละ ทีนี้เจ๊ง ชุบ อ่า ข้ามาดีนะแก แกจะยอมสวามิภักดิ์หรือไม่ เอาล่ะเราจะเป็นของพวกท่านครับอืมแต่ระบำให้ดูด้วย สุดยอด ชึม อ่า เอาล่ะทีนี้ตอนนี้เรายึดเมืองนี้นะครับโดยกำลังทหารของเรา ฮึม เกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้ยเครื่องบิน นะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนกับใช้รีโมทคอนโทรลเครื่องบินนะครับที่คันบังคับ นะ แม่ ตอนนี้เมืองของท่าน ได้พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกับการสร้างเครื่องบินนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถบินข้ามเกาะไปยังดาวอื่นๆได้โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไม่ใช่ดาวอื่นๆเนี่ยพื้นที่อื่นๆนะฮะบนโลกใบนี้รับทราบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกลับที่เมืองนี้ก่อนนะฮะ เราจะมาพัฒนาก่อนนะครับ โดยที่เราจะเอาอันนี้ออกไปนะของพังๆแล้วก็เอาออกไปนะครับ เอ เราจะเอาเป็นเมืองท่าอ่าเมืองท่านะฮะสร้างป้อมปืนไว้นะครับ อืมแล้วก็ โรงงาน โรงงานสุดเทพของเรา <laughs> โรงงานสุดเทพหนึ่ง สองอ่าสาม ครบยัง สร้างได้แค่นี้ใช่ไหม อ๋อสร้างได้อีกนะฮะ อื คือสร้างได้แค่นี้เหรอ ก็ได้ ทีนี้เราจะสร้างเครื่องบินยังไงเอ่ย ต้องไปที่นี่ก่อนใช่ไหม แล้วก็ไปที่รถ โอ้ มีด้วยกันสามอีกสี่อันนะครับ ก็คือมีอีกสองอันที่เรายังไม่ได้ปลดล็อก ก็คือเครื่องบินนะฮะ เราก็ยานอวกาศนะครับ ลามไปถึงยานอวกาศเลยเหรอ มา เผ่าพันธุ์จิมมี่จะมาสร้างเครื่องบินกันนะครับ คุณผู้ชมเราจะมาสร้างเครื่องบินกัน <laughs> แล้วเครื่องบินอะไรเป็นแบบนี้วะเนี่ย เป็นเรือบินเหรอใช่ไหมประมาณนั้นน่าเราไม่นะครับ สำหรับผมนี่ต้องเป็นอะไรที่แบบ เทพๆ ถ้าสร้างตรงนี้ไป เราจะสร้างเป็นแบบ เอฟ สิบแปด How to เอฟ สิบแปด เป็นปีกอย่างนี้อ่าขยายใหญ่ มาข้างหน้า วิ่งไปข้างหลังได้ด้วยนะเป็นเครื่องบินยุค ใหม่ ใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมมันขัดขัดกันแล้วแปลกๆนะครับอ่าประมาณนี้ ปีกหลังนะฮะ เครื่องบินหรืออีแรงวะเนี่ย เอามาลงมาหน่อย ประมาณนี้นะจ๊ะ เจ็ตเอาเป็น เจ็ตท่อเดียวแล้วกันนะครับ เมฟเมฟ มีปืนด้วย มีของตกแต่งอย่างอื่นอีกแล้วก็ปืน ปืน ปืน <laughs> ปืนได้ประโยชน์อะไรตรงนี้เนี่ยนี่เป็นปืนแบบเลเซอร์ บินเลเซอร์มันต้องติด ข้างๆไม่ใช่เหรอวะ อ่าแบบนี้แล้วกัน ส่วนปืนเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม นะข้างหลังก็ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นใส่แบบอุปกรณ์เสริมเรียบร้อยที่เหลือก็การแต่งตัว เอาเป็นสีอะไรดีสีฟ้าฟ้า อ่า ค่อนข้างดูดีมีออร่าหน้าไม่มองจัดไป เครื่องบิน เครื่องบินรบ หำนะ คำอธิบายเครื่องบินนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังหำโอเค ชืบเรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี้เราสามารถสร้างเครื่องบินได้แล้วนะฮะ ไหนว่าสองสามสี่ สามารถสร้างเครื่องบินอีกไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้ได้เวลาไปถล่ม อ่าถล่มอันนี้หรือเปล่า ยิงได้ไหม แล้วเครื่องบินเอาไว้ทำอะไรเอ่ย Capture all city โอเคแล้วรถเราจะข้ามไปได้อย่างไรเอ่ย เราข้ามไม่ได้อะรถ อ๋อเราต้องเอารถออกใช่เปล่า โอเค แล้วเราก็ต้องเป็นสร้างเป็นเรือขึ้นมาแทน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่า โอเค มา ทีนี้รู้แล้วว่าเราจะต้องทำอย่างไร เราต้องเอาเครื่องบินมาอย่างนี้นะอ้าว เผ่าพันธุ์นี้กำลังโจมตีกันอยู่ด้วย จัดมา ขอร่วมด้วยคน นี่โหยิงเลเซอร์ เห็นได้โคตรแรง จัดไปอืม ยิงอีกอ่าแบม เอาปะล่ะ เรือมานี่เรือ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  นี่ของใครเอ่ย ของเรานะครับ เรากำลังช่วยเผ่าสี สีเหลืองอยู่นะ ช่วยหรือเปล่า <laughs> แบบนี้ แบม เราลองช่วยมันได้ไหม หรือว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เราอยากช่วยมันน่ะส่งเป็น ส่งของขวัญไปให้แล้วกัน ให้สี่พันอ่ะ โอเค ตื่นตื่น โอเคให้มันอีก สัก ให้สองพัน หรือก็จะมีขอความช่วยเหลือนะครับ อ่าขอความช่วยเหลือเราต้องการพลัง ไปจัดการไอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงินมันคือสีอะไรวะ มันชื่อว่าลักโซโอเคลักโซ น่ะไอ้เหลือง เราต้องการ พลังของแกไปจัดการไอ้ลักโซ โหมันบอกว่า <laughs> ถ้าต้องการให้เราช่วยแล้วก็จ่ายมาสี่พันสิ จ่ายสี่พัน มึงงก กูยิงแม่ง <laughs> ยิงมันเลย กระทืบบ้านมัน หืมทางไวมาก นี่นะครับ งกดีนัก เรือได้แบบยิงเป็น missile เลยนะ บัมบัม โอเค อืม ไอ้เหลือง ฉันเห็นแกทำซ่ามานาน อย่ามาเป็นลูกจอกเลยดีกว่านะได้เลยครับลูกพี่ จากนี้ผมจะไม่ขอเงินพี่ก็แล้วครับอืม เอาละ สุดยอด เอาละตอนนี้นะครับก็ยึดเมืองนี้เป็นที่เรียบร้อยเราจะเอาเมืองนี้เป็นอ่า religious นะฮะ แบบสงบสงบสงบ เราไม่เน้นสงครามนะฮะ สร้างเป็นสถานบันเทิงไปก่อน ชิป อืมสถานบันเทิง and the คนนะฮะ แล้วว่าแต่บอสมันอยู่ไหนนะตอนแรกเราเห็นบอสตัวใหญ่ใช่ป่ะ ตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้วไอ้มังกรตัวใหญ่นะครับคุณผู้ชม นี่เราหาแป๊บ นี่ก็บ้านเรานะฮะ นี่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  นี่ไง เฮ้ย เครื่องบิน มาจัดการไอ้นี่ นะเราอยากรู้เหมือนกันว่า จัดการแล้วมันได้อะไรนะเฮ้ยตรงนี้มีของว่างอยู่ว่ะ นะเราสามารถมาเก็บทรัพยากรตรงนี้ได้อีกหนึ่งที่ บินอยู่ใส อ๋อมาแล้วนี่ไง โอ้มันยิงโอ้โหมันยิงทีเดียวร่วง เจดเดมเอาเรื่อง นี่ อือหือ <laughs> นัดเดียว นัดเดียวเป็นผุยผงเลย เดี๋ยว อือหือ โอ้โหตาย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  ถอยทับก่อน พวกเราถอย เออ โดนไปอีกหนึ่งลำเราจะสร้างเมืองตรงนี้ปึ๊บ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 แน่มาแล้วมึง มา จัดการมัน อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าสมมติเราฆ่ามันเนี่ยเราจะได้อะไร เอ้ยยิง แปดอืม แปดอือ เอาว่ะ ของแท้อื้อ เกิดอะไรขึ้น เมืองนี้ถูกกำลังถูกโจมตีนะครับเราต้องสร้างป้อมปืนเอาไว้อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สร้างเป็นป้อมปืน นี่เหรอป้อมปืน โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ่า เราไปดูสัตว์ประหลาดกันก่อนนะครับสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดแม่งยังเอาไหววะ ถอยก่อน ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องสร้าง เอารถถังมาแล้วกันนะครับสามคัน จัดไป รถถังมาข้ามดีกว่า ไป เฮ้ยอย่าพึ่ง โดนนัดเดียวรู้เรื่องเลย เดี๋ยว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  รถถังเราต้องอ้อมตรงไหนเนี่ย ขึ้นแล้วอืมมันมา ถ้ามึงจะขับตามตูดอย่างนี้ ยิงมันเลยอ่า แม่มโหแรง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  แม่ม อือหือนัดเดียวก็รู้เรื่องเหมือนกันว่ะ อือหือ เอาดิ วัดกันดิ อืม ตายไปละ อือ ตายแล้วได้อะไร <laughs> ตายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนี่ชนแม่ง พวกเผ่าพันธุ์สับปะรังเค ทำไม นี่มาทำหน้าเฮ้ยพวกแกคิดว่าเจ๋งนักเหรอ ถ้าคิดว่าซ่าก็เตรียมตัวตายได้เลย จัดมา ขอแบบแรงๆ เฮ้ยรถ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  อืม จัดการมัน ช็อตครับช็อต ไรจี้ แปม ยิงหมดยิงแหลกแจกทีวีซีไปเหยียบมันทำไมนะ แล้วไปเหยียบมันทำไม พวกมันทำอะไรผิด โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย รถมึงแว้นจังวะ เนี่ยรถแม่งโคตรแว้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง โอ้โหตัวนี้มันอาจจะนัวเลยว่ะ นี่ ไล่จี้กันจี้ เราต้องมาหายึดเมืองแถวนี้ละนะครับเอาเมืองนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ จัดไป เฮ้ยเมืองนี้มีคนมาโดนตี อ๋อ อ่าดีมาก ตอนนี้มีคนมาดูแลละ จัดมาเลยเมืองนี้แน่ อย่ารอช้า ยิงให้ลาปนาศูนย์ ซื้อมาเยอะๆเลย มาแล้ว โดนแน่มึง โอ้กองทัพแม่งอื้อเลยนะครับกองทัพเรา โอ้มัน รถถังมันก็สามารถยิงขึ้นมาเราขึ้นเรามาได้เหรอ อ้าวใครโดนโจมตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโดนโจมตี โอ้โหจะบุกบ้านกูมีป้อมไอ้งั่งนี่ ถล่มด่วน โอ้รถรัวๆนะครับ รถอย่างกับน้ำเลยเลือด จี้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  ไอ้พวกนี้นี่แตก บ้านแตก ตืด อ่า โอเค ฮึม จ้าจ้าจ้า เอามือของมึงมาไอ้สีน้ำเงิน ดีมาก แปรพักมาอยู่ชั้นซะ เพราะว่าโอ้มีกำลังทหารเยอะ เขาเรียกว่าใช้อำนาจข่มขู่ ฮึ่ม อันนั้นตอนนี้นะครับเมืองนี้ก็ถูกเรายึดอีกแล้ว ได้อะไรมาเอ่ย ได้ชิ้นส่วนของเครื่องบินเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ ชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับ อ๋อเราสามารถ modify ได้ด้วย โอเคเข้าไปดูซิมีอะไรเข้ามาใหม่เอ่ย อ๋อหรือว่าปลดล็อกเครื่องบินเฉยๆ น่าจะปลดล็อกเครื่องบินเฉยๆนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อย ที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะมายึดใน part หน้าแล้วกันเนาะ ดีไหมฮะ เพราะมันยังเหลืออีกหลายเมืองเลยนะครับแล้วตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เผ่าพันธุ์นี้นี่คืออะไรฮะ มียิงต้านกันด้วยเหรอ เด็ดเด้ มีต้านกระสุน ไหนเครื่องนี้เหรอไอเครื่องฉายแสง อืม มังกร <laughs> มีเครื่องฉายแสงเป็นมังกรด้วย แหมมันเกือบยึดเมืองไอเหลืองได้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์นะครับใครมีทิปการเล่นอะไรฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครอยากมีอะไรแนะนำก็สามารถบอกได้เช่นกันนะครับเอาละครับก็สำหรับวันนี้สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับจากทาง จี ทู เอ ดอท คอม นะครับใครอยากได้เกมราคาถูกนะฮะอย่าลืมแวะไปเว็บนี้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะอย่าลืมคลิกกันไปดูได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ